ตำรวจเชียงรายรวบตัวผู้ต้องหาก่อเหตุยิงเกษตรกรตัวอย่างที่พัทลุงหนีกบดานที่แม่สายครับคาดว่าเตรียมหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายร่วมกับชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สายจังหวัดเชียงรายบุกเข้าจับกุมผู้ต้องหาที่ก่อคดีอุกฉกรรจ์นะครับในพื้นที่จังหวัดพัทลุงได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในเขตบ้านป่าเหมือดหมู่ที่ 9 ตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายหลังสืบทราบว่าผู้ต้องหาหลบหนีมากบดานในพื้นที่อำเภอแม่สาย
โดยเจ้าหน้าที่ค่ะได้ร่วมจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับ2คนตามหมายจับศาลจังหวัดพัทลุงประกอบด้วยนายสหภาพหรือนายโม่งอายุ 51 ปีที่อยู่ตำบลปันแตอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงและนางสาวณัฐิตาหรือน้ำเนยอายุ 32 ปีที่อยู่ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นข้อหาค่ะร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นครับผู้ต้องหาทั้งสองอ้างว่าได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอแม่สายโดยได้เข้าไปเช่าห้องพักดังกล่าวเป็นที่พักระหว่างท่องเที่ยวและเข้าพักในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะกำลังหาช่องทางหลบหนีข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
การจับกุมดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นหลังจากมีคนร้ายบุกยิงนายพบชูทองอายุ 72 ปีเกษตรกรตัวอย่างในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงตามร่างกายถึง 6 นัดจนเสียชีวิตเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ 10 มกราคม 2568 หลังมีการออกหมายจับเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงได้ประสานมายังสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายจนนำมาซึ่งการจับกุมดังกล่าวค่ะ